ครับน้องชายฟื้นยังน้อง
คือแล้วครับ
เป็นไงบ้างเกมการชกวันนี้ครับ
อ๋อก็ บอกไม่ถูกครับมันไวเกินครับ
บอกไม่ถูก เราตั้งใจวางแผนมาชกยังไงครับวันนี้ครับ
ก็วางเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
แต่ซ้าย
ไม่คิดว่าแบบจะไวอย่างนี้ครับ
ต้นก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งแล้วน้อง
จำได้ครับ
และจังหวะที่เราไปพลาดจังหวะไหนครับน้อง
เข้าวงในครับ เขากดแทงฟันเลยครับ
จังหวะหลวมไม่รู้ว่าจังหวะ
หลวมครับ
หลวมไปหน่อย
ระวัง หัวหน้าเขาสอนไว้อยู่ว่าระวังศอกซ้ายดี
ระวังศอกซ้าย
ครับระวังไงก็โดนอยู่ดีครับ
เสียดายไหมน้อง
เสียดายมากครับ
ก่อนหน้านี้เราถือว่าฟอร์มสดฟอร์มดีขึ้นมาเลยกี่ไฟต์แล้วน้อง
ก็ 4-5 ไฟต์ครับ
4-5 ไฟต์น็อกกี่ไฟต์น้องชนะน็อกรวดเลย
รวดครับ ยกแรกรวดเลยครับ
ยกแรกรวดเลยแต่วันนี้มาโดนน็อกซะเอง
ครับ
เสียดายนะน้องนะ
เสียดายครับ
เราคิดไหมว่าเกมจะจบเร็วขนาดนี้น้อง
ไม่คิดครับไม่คิดว่าจะจบเร็วขนาดนี้เลย
คิดว่าถ้าเกมยืดเยื้อมานี่เกมจะออกมาในรูปแบบไหนครับ
ก็ มาทางเราแน่นอน
เราก็เบียดกินไปเรื่อยๆนะน้องเราได้2
ใช่
ปอนด์ด้วยใช่ไหม เป็นไงผลการชกออกมาแบบนี้เรา รู้สึกไงบ้าง
ไม่โอเค
ไม่โอเค
ครับมันไวเกินไป
มันไวเกินไปเราคิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้
ครับ
อยากแก้มือไหมอะน้อง
ก็ รอถามหัวหน้าค่ายดูครับ
เราขอทำฟอร์มก่อนรู้ว่าไง
ก็ต้องอย่างนั้นครับ ทำฟอร์มมาเจอเขาใหม่
แล้วหนักนี้เป็นไงบ้าง
ก็ ใหญ่ไปนิดนึง พอดีผมต่อย111ประมาณนี้111 12 114ใหญ่
วันนี้ก็ทำได้มีอาชีพไหมก่อนหน้านี้
ก็มีอาชีพ ประมาณ
ก่อนชก
50,000
50,000เสียดายแทนเลยนะน้องนะ
เสียดายมาก
เป็นคนจากจังหวัดไหนน้อง
ชลบุรีครับ
ชลบุรีอ่ะมีอะไรอยากจะพูดกับแฟนมวย FC แฟนคลับที่ติดตามเชียร์เราวันนี้หน่อยน้อง
ขอโทษชลบุรีนะครับ แต่วันนี้ทำไม่ได้จริงครับมันไวกันมากครับขอโทษครับ
โอเคครับน้องโอกาสหน้าสู้กันใหม่ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ